ออ่โดนนานมาแล้วมีเมืองหนึ่งซือว่าเมืองกาสีมีพญาปกคองซือว่าพญาโคศีกลามีพระโอรสนามว่าเท้ามหาวง์เมื่อเท่ามหาวง์มีอายุได้ส6บหปีพระองาาค์ก็มักจะออกไปเที่ยวลินสมป่าดงพงไัยอยู่นอกเมืองตลอดจนมีมือหนึ่งเท่ามหาวง์ได้พาเสนาอม,มาตภูสนิททั้งหมดสี่คน เดินทางเข้าไปในป่าหลึกเพื่อต่อไก่ตอนนั้นเองเท้าวมาหาวง์และเสนาอัมมาก็พากันลงป่าพากันหาทางออกจากป่าบา่ได้ท้าวมาหาวงและสหายจึงพากันปีนขึ้นไปเทึงจอมผู้สูงเพื่อแหนมหาทางออกและหมู่บ้านพอแหนมไปมาปรากฏว่าท้าวมาหาวง์ได้แหนมเห็นลูกแก้ววิเศษทึงจอมผูนั่น และเมื่อแหนมผ่านลูกแก้วนั้นแล้วเราก็ได้แหนมเห็นแม่น้ำกวงใหญ่มีวิมานภาษาหลัดสวังตั้งอยู่แคมน้ำนั้นท้ามหาวงจึงได้พาเสนาอมากทั้งสี่คนเดินทางไปในทิศที่เราได้เห็นจนลงไปหอดเขตแม่น้ำกวงใหญ่ซึ่งบริเวณนี้เองซึ่งเป็นที่นของพญาแข่ใหญ่แต่พ่อผ้ากันย่างมาหอดกับบ่เห็นภาสาลัดสวังอย่างเลย โบคือกับที่เห็นผ่านรูปแค้วิเศษนั่นเลยท้ามาหาวงเลยได้พาเสนาอมาพักแคมคืนอยู่แคมแม่น้ำกวงใหญ่นั้นจนฮอดเวลาขอนสิแจง้งท้ามาหาวงก็ฝันว่าเราได้ไปอยู่ห่วมขินกับหญิงสาวงดงามคนหนึ่งซึ่งเป็นธิดาของพญาแขที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดานใต้แม่น้ำกวงใหญ่แห่งนั้นพอตื่นขึ้นมาจากความฝันเราก็หู้สึกงลงหักนางในฝันนั่นแบบใจสิขาด ท้ามหาวงศ์จึงสร้างให้เซนาอามาหมุดน้ำลงไปสำรวจกวดกาบึงอยู่ใต้พื้นน้ำแห่งนั้นเพื่อหาเมืองบาดานที่ตนฝันเห็นซึ่งปรากฏว่าเล่าเซนาอมาตของท้ามหาวง์ก็ได้พบกับเมืองบาดานตามที่นิมิตฝันของท้ามหาวง์แท้มีพาษาร,รีาดสว่างสาเดียวอยู่กลางเมืองและแวดล้อมไปด้วยแค่จำนวนหลายพอแนมไปในภาษานั้นก็เห็นหญิงสาวหูงามคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในนั้นอายุประมาณสิห้าปีซึ่งตรงกับความฝันของท้าวมหาวงทุกประการซึ่งนางคนนั้นก็คือลูกสาวของพญากุมพีซึ่งเป็นพญาแข่ใ่ญ่ที่อาศัยในเมืองบาดานแห่งนั้นซึ่งพญาแขนั้นมีลูกสาวที่เป็นมนุษย์หุ่งามมีนามว่านางแตงอ่อนเมื่อเซนาอมัดขึ้นมาก็เล่าให้ท้าวมหาวงฟัง ถ้ามาหาวง์ก็ดีใจหลายและก็อยากมุดน้ำลงไปหานางในฝันทันทีแต่พวกบริวาลก็ได้ห้ามเอาไว้โดยบอกว่าให้พระองค์กลับเมืองไปก่อนแล้วเตรียมเครื่องของมาสู่ขอนางให้ถึกต้องตามฮิตของประเพณีจะดีกว่าถ้ามาหาวง์จึงเดินทางกลับไปที่เมืองโกสีแล้วเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้พญาโกศิกราชผู้เป็นพ่อฟังพร้อมทั้งให้ผู้เป็นพ่อ ไปสู้ขอนางแต่งอ้อนให้แต่พญาโกศีกลาดผู้เป็นพ่อโบเห็นดีนำเพราะเห็นว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลถ้าจะให้ขึ้นมาอยู่ในเมืองมนุษย์นั้นมันก็เป็นเรื่องที่พิษวิสัยทั่วไปของธรรมชาติจึงเสนอกับลูกชายไปว่าจะไปสู้ขอนางอินทองที่ด่าของพญาพาลีและนางสามผิวที่ดาของพญ,า,พา,า,า,ขงพญาขอมพ้อกับจะมอบนางสนมผู้งดงามให้อีกพันนาง แต่ถ้ามาหาวงก็บเอายังยืนยันว่าตนนั่นหากแต่นางผู้ที่อยู่ในเมืองบาดาลนั้นผู้เดียวบ่สนใจยิ้งอื่นใดอีกแล้วพญากูศีกลาดบ่มีทางเลือกต้องยอมส่งสารไปหาพญากุมพีเพื่อขอนั่งแต่งอ่อนให้กับลูกทรายเมื่อไฝ่พญากุมพีได้หับสารแล้วก็ได้เอื้อนนั่งแต่งอ่อนมาถามถึงความสมัครใจปรากฏว่านาั่งแต่งอ่อนก็มีใจ ผูกพันกับท่ามหาวงเส้นเดียวกันนางจึงบวคัดคองหยางพญากุมพีจึงจัดขบวนแห่แบบแยิ่งใหญ่แล้วก็เชิญนางแต่งอ่อนขึ้นนั่งเทิงหลังสร้างยกขบวนแห่นางแต่งอ่อนเพื่อไปเป็นไพ่ของเมืองโกศีซึ่งใช้เวลาประมาณสี่เดือนเพื่อสิไปฮอดเมื่อไปฮอดแล้วก็ได้มีการจัดงานอภิเษกให้แบบยิ่งใหญ่ให้กับท่ามหาวงและนางแต่งอ่อนโดยในตอนนั้น นางอายยาาัญญาเศษฐีหม่แห่งเมืองกูสีก็ได้นำเอาลูกสาวทั้งหาคนของนางมาถวายให้เป็นนางสนมของเท่ามหาวงศ์นับตั้งแต่นั้นมาเท่ามหาวงศ์และนางแตงอ่อนก็ได้อยู่ห่วมกันอย่างมีความสุขคือกับนิมิตฝันในเมื่อก่อนตอนนั้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายปีพระธิดาและพระมารดาของเท่ามหาวงศ์ก็ได้สิ้นพระชนม์จากไป ท่ามาหาวงและนางแตงอ่อนก็ได้ขึ้นปกครองลาในเมืองโกสีต่อไปจนมีมือหนึ่งได้มีพ่านป่าไปพบกับฝูงสร้างเพือกจำนวนหลายใกล้กับแถวแถวเขาคิดสกูดก็ได้ฟ้ามาแจ้งให้ท่ามาหาวงหับหูเพื่อไปคล้องสร้างเพือกมาไหวเป็นสร้างคู่บารมีท่ามาหาวงจึงได้ออกเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อไปค้องสร้างปะให้นางแตงอ่อนผู้ถือพา ใกล้สิเกิดลูกอยู่ในวังกับนางสนมแต่พ่อนางอัญญากาหูข้าวนางจึงคิดอิจฉาและหาเรื่องใส่ให้นางแตงอ่อนเพื่อให้ลูกสาวทั้งหาคนของนางได้ขึ้นไปเป็นไ่แทนนางวัยญ,ญากาจึงวางแผนนำเอาคำจำนวนสิบกูดไปติดสินบุนซื้อจ้างพวกอุปราชบริบาลเพื่อให้สลับลูกของนางแตงอ่อนกับลูกแขกที่พวกนางหามา วังสีไส้หายนางว่านางนี่ขบสู้กับแขกจนฮอดเวลานางแต่งอ่อนเกิดลูกนางวัยกาและลูกสาวทั้งหาคนก็ลักเอาพระโอรสน้อยใส่ในหายแล้วน้ำไปฝังดินอยู่ส่วนเมืองจากนั้นก็เอาลูกแขกมาให้นางแต่งอ่อนแทนพร้อมกับเป้าประกาศไปทั่วเมืองว่านางแต่งอ่อนนี้เป็นสู้กับแขกแต่นางแต่งอ่อนก็บรยอมหับ นางโบเคยสมสู่กับแข่เลยนางจึงกลับไปถาดสามีอยู่ภาษาโดยบบสนใจลูกแข่เลยปล่อยให้นางวัยกาและลูกๆของนางเลี้ยงลูกแข่ต่อไปส่วนพระโอรสน้อยซึ่งเป็นลูกของนางแตงอ่อนแท้ๆนั้นหลังจากถึกฟังไปแล้วก็ได้มีเทพอินทิรานามว่าสุสดามาเก็บอภัยยงโดยได้เนรมิตภาษาให้อยู่อาศัยนอกเมือง พร้อมกับตั้งซื้อไม่ให้ว่าสุริยงยานมีผีบ้านผีเมืองเฝ้าดูแลหักษาจนท่ามหาวงกลับมาจากการครองสร้างนางวัยากาก็เฝ้านำเอาเรื่องนั้นไปฟ้องกับท่ามหาวงทันทีว่านางแต่งอ่อนนี้เป็นสู้กับแขกจนได้ให้กำเนิดลูกออกมาเป็นแขกเหดให้ท่ามหาวงยักให้ลายถึงแม่นว่าเซนาอมมาผู้ที่เคยลงป่าน้ำกัน ชีอ่อนวอนให้ท้ามหาวงยกโทษให้แกนางแต่งอ่อนแล้วแต่ท้ามหาวงก็บ่ฟังจึงได้นนทาเทศให้นางแต่งอ่อนออกจากเมืองฝปนางแต่งอ่อนก็ได้เดินทางเข้าไปในป่าด้วยความลำบากมุ่งหน้าไปสู้แม่น้ำกวงใงญ่ซึ่งเป็นเมืองเกิดของตนเมื่อไปหอดเมืองบาดาลาแล้วก็พบว่าพญาแขกผู้เป็นพ่อได้เสียชีวิตไปแล้ว เรือเพียงอ้ายและน้องสายที่เป็นแขค่ขึ้นปกครองเมืองแทนนางแตงอ่อนจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้อ้ายและน้องสายฟังเหตให้น้องสายของนางแตงอ่อนหู้ซึกอยากให้หลายเฝ้าน้ำเอากองทับแขค่ไปหลักกินซาเมืองโกสีส่วนนางแตงอ่อนก็ได้ขอให้อ้ายของตนพาไปเฮียนวิชาอาคมคิดว่าเพื่อมีมือหนึ่งนางเสด็กลับไปเอาคืนนางวัยกาและลูกๆของนาง สองไอ้น้องจึงพากกันออกเดินทางเพื่อไปเฮียนวิซาอาคมห่วมกันแต่พ่อไปหอดดงหวายที่เต็มไปด้วยน้ำแหลมคมนางแตงอ่อนก็ได้ขึ้นไปขี่หลังแขกผู้เป็นไอา้าแล้วก็ลุยผ้าดงหวายไปแต่สุดท้ายก็บ่สามารถผ่านไปได้เพราะไอ้ของนางแตงอ่อนถึกน้ำหวยแทงไปเต็มตนโตจนทนผิดบาดแผล่ไหวและสิ้นใจตายในระหว่างทางนางแตงอ่อนก็ไปใสบ่บไบ จำเป็นต้องนั่งเทิงหลังแข่ที่ให้วิญญาณของออ้ตนอยู่กลางดงหวจนสุดท้ายน่งเองก็ตอมใจตถ่ตามอ้ไปจนพระอินทร์แนมเห็นสองไอ้น้องก็เลยคิดสงสารพระอินทร์จึงน้ำเอาน้ำคลิบลงมาจากสวรรค์แล้วมาสุบชีวิถ่ายทั้งสองโดย,ยเฉพาะอ้แขกของนางแตงอ่อนนอกจากเราจะกลับคืนมาแล้วเรายังกายห่างเป็นมนุษย์น้ำพร้อมและด้วยความดีอกดีใจ ที่ได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาทั้งสองไอ้น้องจึงยุติความอยากหายแล้วก็บวชเป็นฤาษีนางแตงอ่อนก็บวชเป็นแม่ซีอาศัยอยู่ในอาศรมที่พระอินทร์เนลมิตให้จนเวลาผ่านเลยไปสุริยงยานลูกสาวของนางแตงอ่อนก็มีอายุได้เจ็ดปีกุม,มารด้หับการถ่ายทอดวิชาอาคมหลายอย่างจากเทพอินทิราสุสาดาผู้เป็นแม่เลี้ยง มีมือหนึ่งสุริยงยานได้ออกไปเที่ยวดินอยู่ใกล้ๆก,กับเมืองโกศีและได้พบกลับมาของท่ามหาวงเลี้ยงไว้สุริยงยานได้ไปญาติอามานั่นจากคนเลี้ยงมาและบอกว่าตนนี้เป็นลูกชายของท่ามหาวงคนเลี้ยงมากก็ได้นําเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลให้ท่ามหาวงหับหูเห็ดให้ท่ามหาวงเกิดความบ่พอใจจึงสร้างให้ทหารออกไปจับตัวท่าสุริยงยานมาลงโทษ แต่ก็บวมิภัยสามารถจับตัวเท่าสุริยงยานมาลงโทษได้เลยท้ามหาวง์จึงได้ยกทัพออกไปจับด้วยตนเองและได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นแต่อาวุธทั้งสองฝ่ายกับบทสามารถทำร้ายกันได้เลยทั้งคู่จึงได้พักการต่อสู้แล้วมาอบลมเจรจากันสุริยงยานได้เล่าให้เท่ามหาวงฟังว่าตนนี่เป็นลูกของนางแตงอ่อนกับเท่ามหาวงศ์ แต่ได้ถึกนางไวยากาสลับโตกับลูกเขยแล้วน้ำตนไปทิ่มใบนอกเมืองบางเอืญนโชคดีมีเทวดามาเก็บเอาตนไปสุปเปียงเห็ดให้ท้าวมหาวง์ได้หูความจริงและได้หูว่าสุริยงยานผู้นี้คือลูกซ้ายของตนจึงได้เชิญสุริยงยานกลับเข้าไปในเมืองแต่สุริยงยานบย่ยอมท้าวมหาวงจึงยกทัพกลับไปเมืองโกสี แล้วสั่งจับโตนังวัญยาศกับธิดาทั้งหาคนพร้อมกับพวกอุปราชบริวารที่หู้เห็นเป็นใจใส่ให้หนังแตงอ่อนแล้วน้ำเอาไปขังคุกเอาไว้ถ้าจนกลัวสุริยงยานสิกลับเข้าไปเมืองแล้วมาตัดสินโทษให้ตัดมาอีกป่าฟากหนึ่งห่างจากเมืองโกสีคือเมืองนันทพานอาณาจักรของพวกหยักซึ่งมีหยักอันทจักเป็นผู้ปกครอง และมีอยู่มือหนึ่งในขณะที่หยักอันทัจจักกำลังเที่ยวลินอยู่ในป่าเลยได้ไปพบกับดอกบัวสีทองมีความงามหลายจึงเด็ดเอาดอกบัวมาฝากนางสุลาทองมาเฮสีของตนเพื่อไส้บูซาเทพเจ้าแต่พ่อฮอดต,ตอนเศร้าปรากฏว่ามีหญิงสาวงามสือว่าปทุมมาแปลงกายออกมาจากดอกบัวสีทองนั้นยักอันทัจจักจึงได้เลี้ยงนางเอาไว้เป็นลูกบุญธรรม โดยได้สร้งางภาษาสตรเสาเดียวเอาไว้ในหนองสะบัวใจกลางของเมืองหยักให้นางปฐุมมาได้อยู่อาศัยรีจากพวกหยักในเมืองพร้อมทั้งให้หยักบริวาลเฝ้าอยู่เป็นหมู่นางปฐุมมาแต่ทุกๆุกเทือที่นางปฐุมมาออกไปยยังลินพวกหยักก็ิได้กินของนางและก็พยายามสิจับนางมากินเป็นอาหารอยู่ตลอดบอรเวนแมนแต่หยักบริวาลที่หยักอันทัจ,จัก ใส่ให้ไปอยู่เป็นหมู่นางปฐุมมาหยักอันทจักจึงออกไปตามหาจับหญิงสาวงามนอกเมืองมา3คนเพื่อให้มายู่เป็นหมู่ของนางปฐุมมาสองคนทําอิที่หยักอันทจักไปจับมานั่นซื่อว่านางอินทองและนางคำํำหยาซึ่งทั้งสองก็เป็นที่ดากะิั์เมืองแห่งหนึ่งบุคคลที่สก็คือนางแตงอ่อนโดยถึงหลักผ้าตัมาในขณะที่กำลังบวชสี ถือศีลอยู่กับอ้ในอาสมกลางป่าจนเมื่อพระอินทร์หูข้าวก็อดใจบ่ไหวจึงได้บอกไ้สุริยงยานลงไปช่วยแม่ของตนหายออกจากเมืองหยักสุริยงยานจึงขอลานางเทพสดาเพื่อไปตามหาแม่เทพสุสาดาก็บอกคัดของหยังและได้มอบผักและแหวนวิเศษให้สุริยงยานใส่เป็นอาวุธประจำกายแล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เมืองของหยัก โดยมีผีบ้านผีเมืองติดตามไปนำเมื่อไปหอดเขตแดนของพวกหยักสุริยงยานก็ได้พบกับหยักน้ำว่าสารวันเป็นผู้ปกครองอนาจักรหยักสันนอกหยักสารวันได้นำออกกองทัพมาคัดขวางสุริยงยานแต่ก็ถึกสุริยงยานใส่ผ้าวิเศษแกงใส่ตาย,ตายจนมดกองทัพส่วนหยักสารวันเองก็ถึกสุริยงยานแกงแหวนวิเศษใส่เกิดเป็นไฟเผาห่างกาย จนต้องขอยอมแพ้โดยเสนอว่าจะช่วยนำทางสุริยงยานไปหาหยักอันทจักพร้อมทั้งกับหยกนางจันหอมลูกสาวของตนให้เป็นเมียอีกด้วยสุริยงยานจึงไว้ชีวิตหยักสารวันและให้หยักสารวันนำทางไปสู่เมืองของหยักอันทจักสุริยงยานผีบ้านผีเมืองและหยักสารวันจึงได้เดินทางไปหอดเมืองของหยักอันทจักพร้อมกับขอให้หยักอันทจัก คืนนางแต่งอ่อนให้แก่ตนเดียวนี้แต่อยากอันทจักก็บย่ยอมคืนให้ง่ายๆจึงส่งกองทัพยักทั้งหมดที่มีออกไปสังหารสุริยงยานและเพื่อนแต่มันก็บรได้ง่ายแบบพิคิดยักทั้งกองทัพก็ถือพวกของสุริยงยานฆ่าตายจนมดแต่เมื่อกองทัพยักตายมดยักอันทจักก็เป่ามนให้ฟื้นขึ้นซีบกลับมาสู่ม่อีกแล้วก็เป็นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนพื้นดินเมืองทางเมืองเต็มไปด้วยเลือดของพวกหยักสุดท้ายก็เหลือเพียงแต่หยักอันทะจักแต่เพียงผู้เดียวสุริยงยนจึงใส่แหวนวิเศษไปผ่าหัวของหยักอันทะจักเกิดเป็นไฟห้อนแหงเผาหัวของหยักอันทะจักแต่หยักอันทะจักก็ยังม่ตายเนื่องจากได้ถอดจิตไปฝากไว้กับท้าวเวสสุวรรณเป็นเหตุให้บ่สามารถฆ่าให้ตายได้สุริยงยนจึงหาอุบายเพื่อเสิใหยักอันทะจัก ลืมทองมนด้วยการเสกผ้าให้เป็นขวงทองคําแล้วให้ไปแล่นหลอกล่ออยู่ต่อหน้าอยากอันถจักจนอยากอันถจักลืมตูแล่นไปจับเอาขวงทองคํามาก,กินพอ,อยากอันทจักกาลังสิจับขวงทองเข่าใส่ปากขวงทองนั้นก็ได้กลายเป็นผ้าวิเศษแล้วหัดเอาตของอยากอันถจักเอาไว้จนบม่สามารถตีคิ้งไปมาได้จากนั้นสุริยงยานก็ใส่ดาบตัดสายใจ ที่เสื่อมโยงจิตกับห่างของหยักอันทจักจนขาดเห็นให้หยักอันทจักตายในที่สุดเมื่อปราบหยักอันทจักแล้วสุริยงยานก็ยกเมืองและบริวาลทั้งหมดให้กับหยักสารวันและพีบ้านพีเมืองเป็นผู้ปกครองดูแลส่วนตัวเองก็เดินทางไปภาสาดบอนอยู่ของนางปฐุมมาและในที่สุดก็ได้พบกับนางแตงอ่อนผู้เป็นแม่ สุริยงยานได้อาศัยอยู่ในภาษาของนางปทุมมาดนเป็นเวลาหกปีโดยมีนางปทุมมานางอินทองและนางคำหยาเฝ้าหับไซจากนั้นสุริยงยานและนางแตงอ่อนผู้เป็นแม่พร้อมกับผีบ้านผีเมืองก็ต้องออกเดินทางไปหาเทพสุสดาผู้เป็นแม่บุญธรรมโดยในระหว่างทางก็ได้แวะไปเมืองของหยักสารวันเพื่อจะได้หับเอานางจันหอม ทิดาของยักษ์สลาวันกลับไปนำทั้งเจ็ดคนได้เดินทางห่วมกันจนมาหอดภาษาของนางเทพสุสดาบริเวณนอกเมืองโกสีด้วยความปลอดภัยเมื่อท้ามหาวงหูข่าวว่าเมียและลูกกลับมาแล้วเท้าก็ฟฝ้ายกขบวนให้เพื่อไปเซิร์นให้สุริยงยานขึ้นปกครองเมืองโกสีแทนตนแต่สุริยงยานก็บ่ยอมหากว่านางแต่งอ่อนผู้เป็นแม่บอกกลับไปอยู่น้ำกัน ท้ามหาวงผู้เป็นพอ่อจึงได้ออกไปตามง่อเอานางแตงอ่อนและขอโทษนางในเรื่องที่เหตุผิดพลาดไปพร้อมทั้งให้เสนาบดีไปขอขมานางอีกพร้อมในที่สุดนางแตงอ่อนก็นเลยยอมกับเข่าสู่เมืองโกศีพร้อมกับลูกซึ่งได้มีการจัดงานเสลิมสลองแบบยิ่งใหญ่เจ็ดมือเจ็ดคืนในการขึ้นครองราดของสุริยงยานโดยมีพระอินทร์และพระพรหม มาเป็นผู้จัดงานให้และในงานนี้เองก็มีกษัตริย์สองพระองค์ซึ่งเป็นบิดาของนางอินทองและนางคำหยาได้พาไพ,าพ่พลนของตนออกเดินทางมาจนฮอดเมืองโกศีเพื่อตามหาลูกสาวของตนที่ถึกอยากหลักผ้าตไปเมื่อสองกษัตริย์ได้มาเห็นบารมีของสุริยงยานแล้วกษัตริย์ทั้งสองคนจึงยกลูกสาวของพวกเขาให้กับสุริยงยานทันที สุริยงยานจึงได้ับเอานางปฐุมมานางคำหยาดนางจันหอมและนางอินทองขึ้นเป็นพระสายาหรือมเหสีของตนเมื่องานเสริมสลองจบลงแล้วสุริยงยานก็ตัดสินโทษให้นางวัยกากับลูกและอุปราชผู้เกี่ยวข้องในการใส่ใหายแม่ของตนจนถึกคับไล่ในประเทศออกจากเมืองไปทุกอยางลำบากโดยให้โทษพวกนางได้ถือขุกไปตลอดชีวิต แทนการประหารชีวิตเมื่อเวลาผ่านเลยไปจนเท่ามหาวงศ์และนางแตงอ่อนมดบุญสุริยงยงานก็ได้มีอรสกับนางปทุมมาคนหนึ่งสื่อว่าสุริยะกุม,มารและเมื่อสุริยะกุม,มารอายุครบสิกปีสุริยงยงานก็มอบราชสมบัติให้กับสุริยะกุม,มารปกครองราชแทนและเฝ้าเบิ้งลูกชรายปกครองเมือง อย่างมีความสุขแบบนั้นสืบไปจนฮอดนอาทีสุดท้ายของชีวิตซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวการต่อสู้การเดินทางของนางแตงอ่อนและลูกของตนเรื่องนางแตงอ่อนนี้ได้ถึกเล่าสืบสานกันมาแต่บูหารณกการแล้วโดยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเราหมักนิยมน้ำเอามาเล่าสู่กันฟังบ่ว่าจะเป็นการน้ำเอามาแต่งเป็นกรลำกรหล่ห้องเพลง และคีดเขียนตามหนังสือใบลานและอื่นๆส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องไหนนั้นก็คอมเมนต์มาได้